พิเศษสุดแบบ Exclusive จริงๆนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถ Mercedes-Benz W222 นะครับซึ่งเป็นโฉม facelift เป็นตัวใหม่แล้วนะครับนี่ฮะตัวใหม่ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับและเป็นไฟแท้ Multibeam intelligent light system นะครับสามารถที่จะเพิ่มตัว control นะครับทำให้ระบบไฟนะครับมีจังหวะแล้วก็มีไฟ welcome ที่สามารถตั้งเป็นข้อความต้อนรับได้นะครับและที่สำคัญที่เด่นไปกว่านั้นคือมันมี strobe ด้วยนะครับใช้ ในขณะที่ขับขี่นะครับเป็นจังหวะ strobe นะครับรถผู้นำรถสสรถนักการเมืองรถข้าราชการหรือใช้จังหวะยามฉุกเฉินนะครับใช้ไฟ strobe นะครับหรือเห็นไหมครับว่าในรถสนามแข่งนะครับในตัว GT จะมีอยู่คันหนึ่งนะครับที่เป็นรถนำขบวนนะครับจะใช้จังหวะตัวนี้นะครับเป็น strobe นะครับเดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ มาดูกันนะครับ แอปพลิเคชันนะครับที่เชื่อมต่อระบบไฟหน้าสามารถตั้งข้อความได้และที่ผมชอบมากที่สุดก็คือในเรื่องของตัวไฟ strobe นะครับมาดูนะฮะนี่ครับสามารถที่จะตั้งฟังก์ชันเป็นไฟ strobe ได้นี่ครับลูกเล่นก็คือกระพริบแบบนี้เลย นะครับดูนะฮะไฟหน้าก็จะกระพริบ strobe เหมือนกันเลย แบบนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานนะครับเราไม่ต้องมากดแบบนี้นะครับเวลาการใช้งานนะครับใช้ง่ายนิดเดียวนะครับก็คือมาที่ตัวพวงมาลัยนี่นะครับ เวลาจังหวะที่เรายกไฟสูงนะครับสังเกตนะครับไฟสูงนะฮะอันนี้จะเป็นไฟสูงแบบ ไฟสูงธรรมดาอยู่นะครับนี่ฮะ เป็นไฟสูงธรรมดาแต่ถ้าเรากดตัวโทรออกนะครับ ค้างไว้5วิ เวลายกไฟสูงนะครับก็จะเป็น strobe นะครับพูดง่ายๆว่าเวลาเราโทรออกนี่ครับเป็น strobe นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยเห็นไหมโอเคครับ นี่ฮะแต่ถ้าเราอยากให้เป็นไฟสูงปกติก็คือกด นี่ครับ กดวางสาย5วิค้างนะครับแล้วก็เวลายกไฟสูงก็จะเป็นไฟสูงธรรมดาปกติทั่วไป นะครับอันนี้ไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันจอดรถใกล้นะครับ นะ โอเคครับ